ไปลูกไป
ไปเล่นหลังบ้านกันดีกว่า โอ้ก็จะไปอยู่เหรอปะ
แม่น่ะสิไปกันนะเดี๋ยวนี้ก็จะย่างไปน้ำก้นนะป้าเดี๋ยวดิกน้ำก้นไปอ่ะ แม่น่ะสิแวะบ้านเก่าใช่กันนะเพื่อมันเห็นโตอีหยังจักหน่อยหนึ่ง
โอ้ก็จะไปหาแม่เหรอแม่จะทำอะไรก็ไม่รู้แล้วปะ มา มาใครจะขึ้นก่อนวะมา
แม่น่ะจะไปก่อนเลยอะเดี๋ยวบะโอมันแซงนะบะโอมันมาเขาตรงนั้นนะแม่น่ะเขาก่อนมันไปแล้วอะ
โอ้ก็จะมาแล้วล่ะโอ้ โอ้ก็มาแล้วล่ะโอ้มันขึ้นยากจังเลยบันไดเด้อ โอ้วันนี้มาชมบรรยากาศหลังบ้านกันนะครับทุกคน โอ้ละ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 โอ้จุ่ม
แม่น่ะคันเว้ยเพราะว่าแม่น่ะคันนะเว้ย อาบน้ำแล้วมันก็คันเนาะวะ มันคันๆนะทั้งขางเลย
โอ้ก็ชิงก็ช่องก่อนละโอ้จะมาถ่ายโอ้ได้ยังไงอะปะ โอ้มานี่มา โอ้มานี่ลูก นี่ เดี๋ยวจะพานั่งรถเร็ว โอ้ครับ โอ้ก็เห็นอะไรก็ไม่รู้หรอปะ มันคือตัวอะไรหรอปะปะแล้วมันทำไมมันเยอะอย่างนั้นน่ะ
แม่นะแม่มันจะสอยแม่แล้วแม่
โอ้ก็อยากนั่งรถตอนเช้าหรอแม่เหรอแม่เหรอ โอ้ก็จะไปนั่งชมวิวอ่ะ มันคืออะไรนั่งหนาแล้วทำไมเอามาไว้ตรงนี้หรอปะ ก็บังทัศนาจรโอ้หมดเลยเหรอโอ้ก็จะชิงกระช่องใส่ไม่ได้นะลูก โอ้ก็ดมๆก่อนเหรอมันมีอะไรในนั้นล่ะ
เอาแว่นเอาหน้าไปคุกขี้ดินมาทำไมแว่นก็อยากเสริมสวยแต่ท่าดิบท่าหยังน้ำเนื้อ <laughs> เอาหาหยังเอา
โอ้ก็หาของอะไม่รู้มันมีอะไรในนั้นมีหนูหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
แว่นมาว่ามีแล้ว แม่ไปเงากันเด้อ แม่จะไปช่องอ่ะ โอ้ยเพิงอย่างว่าบินตอมหนา
เฮ้ยมันบินตอมหนาไว้เวียน
ว้าย
เฮ้ย
แม่น่ะสิมาเหี่ยวยำน้ำก้นแว่นมาหาปะ โอ้ยมาโหว่าคนสิมาเหี่ยวยังมาย่างน้ำก้นอยู่
ว้ายมันพึ่งมาแล้วนะ ฮะ เออ ไม่สอยหรอก มันก็จะสอยโอ้แล้วโอ้ก็เดินก้มหน้ามาเลยล่ะ มันมีอะไรอะลูกมีอะไรล่ะ โอ้ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรล่ะพี่แว่นอะ พี่แว่นไม่รู้เห็นอะไรล่ะพี่แว่นอะ
แม่น่ะมันเห็นหยังแว่นก็อยากส่องอ่ะเห็นว่ามันพอดีข้างแว่น
โอ้ยพี่ฉี่ตรงไหนก็มาฉี่ทับเว้ย ไปโน่นไปนั่งชมวิวไป
แม่น่ะอยากชมวิวอากาศมันคือเย็นใช่ไหม
ป๊าป๊าทำไมวันนี้มันเย็นจังเลยแล้วฝนตกที่ไหนล่ะป๊า ป๊าก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่ามันเย็นนะวันนี้นะมันไม่ร้อนนะ โอ้ก็ว่าอย่างนั้นเหรอป๊า
แม่น่ะสิไปสำรวจเบิ่งอะว่ามีผู้ใดเข้าบ้านหรือเปล่า มันคือพอดีใช่ไหม มันคือพอดีกับข้างแว่นนะวะ ยื้อหน่อยหนึ่งก็ฮอดแล้วอะ
มาโอมา ขึ้นมานั่งข้างบนนี่มา โอมาขึ้นมาลูก โอ้ก็ขึ้นได้แต่พี่ว่าเราขึ้นไม่ได้ล่ะ
แม่น่ะขึ้นบ่ได้อะป๊าป๊าแม่น่ะขึ้นนั่งอะแว่นนะเดี๋ยวจะเอาขึ้นมา นั่งชมวิวกันนะครับทุกคน วันนี้อากาศดีมากนะครับ แว่นก็นั่งลงสิลูก เอา แว่นก็นั่งลงสิลูก โอ้โห วันนี้อากาศดีมากนะครับทุกคน แว่นนั่งลงเร็วแว่นหันไปทางโน้นนู่น มาหันหาหน้าป้าทำไม ไอโอมันมีความสุขอะโอ้มีความสุขอะลมมันก็พัดมาเย็นๆล่ะป๊า โอ้นั่งตรงนี้ทุกวันแล้วโอ้ก็มีความสุขทุกวันเลยล่ะ
แว่นนะบ่ได้อยากหันไปเบิ่งหน้ามาแว่นเห็นคู่มือแว่นน่ะเห็นหน้าป๊าป๊าแหละป๊าป๊าบ่เคยเห็นหน้าเลยเห็นตั้งแต่ยามกลางคืนกับยามกลางเว็นน่ะยามกลางเช้าอะ เธอไปทาลิปสติกมาแต่ไหน <laughs> แว่นน่ะไปทาลิปสติกเลย แว่นน่ะ แว่นก็อยากสวยอะแว่นเนี่ย <laughs> เพิ่งอาบน้ำอะ เหลืองละ แว่นน่ะเป็นคนเหลืองนะก็สวยมาก <laughs> ไปทาลิปสติกมาทำไมนี่โอ้ยหน้ามีแต่ขี้ดินโอ้ย ให้ป๊าป๊านี่มาฮู้จักว่าคนมันสวยมันก็ต้องประมาณนี้แหละเว้ย
โอ้ก็นั่งชมวิวชมนกชมไม้ชมโน่นชมนี่แหละโอ้ก็มีความสุขอะแม่ก็นั่งทำอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
วันนี้อากาศดีนะครับทุกคน อากาศยามเช้าๆตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้านะครับ
ป๊าป๊าทำไมต้องบอกเวลาด้วยล่ะ
อ๋อก็ต้องบอกสิเดี๋ยวเขาไม่รู้ โอ้แบบนี้ก็ได้เหรอป๊า
แว่นน่ะเย็นสบายเด้แว่นน่ะยิ้มช่วยๆให้เบิ่งเลยแว่นเนี่ยแว่นนี่สิยิ้มช่วยๆให้เบิ่งเลยแบบว่า แว่นน่ะเย็นแห้งเว้ย
ไม่เด็ก ไม่เด็กไปไหนวะ โอ้ มีคนไม่เชื่อนะว่าตอนเด็กกับตอนโตโอ้คือคนเดียวกันนะครับ ที่จริงก็โอ้คนเดียวนี่แหละโอ้ก็มีคนเดียวนี่แหละ <laughs> ที่เป็นแบบนี้นะครับทุกคน เพราะว่าลงคลิปไปนะ
แว่นก็มีคนเดียวคือกันนะแว่นใส่แว่นตามาแต่เกิดเลย
โอ้ก็น่าหล่อมาแต่เด็กอะทำไมจะไม่รู้ว่ามันคือโอ้ล่ะ ก็ตอนเด็กอะป๊าป๊าก็บอกว่าป๊าป๊าไม่รู้เลยว่าเราเป็น โอ้จะมีหลังอานๆแบบนี้หล่อๆอย่างนี้โอ้ไม่รู้เลยล่ะ
น่ะ แว่นน่ะสิแนมแต่นำแม่จั่งใดให้แต่แม่เอาลงเว้ยหมอนี่
ดึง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  <laughs> ดึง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 อะไรอยู่ หลังเนี่ย
แมงไม้
ก็มันคือแมงม้าเหรอป๊าป๊า ป๊าป๊าแล้วทำไมป๊าป๊าไม่ให้คนอื่นไปล่ะ ที่จริงแล้วคอกของโอ้กับแว่นมีอยู่ทั้งหมด8ตัวนะครับทุกคน แล้วก็ได้คัดบ้านคัดอะไรให้ไป6ตัว แต่ที่จริงแล้วพี่แว่นกับพี่โอก็มีคนจองนะครับ แต่พวกเราก็ลีลานิดนึงนะครับ เพราะว่า <laughs> อยากเลี้ยงนะครับทุกคน <laughs> ตอนแรก ชายโอ้กับหญิงแว่นก็จะไปอยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับ และทีนี้คนที่เขาจะเอาไปก็คือว่าเขาติดงาน พอดีเขามีงานแต่งเขาก็เลยบอกว่าฝากไว้ก่อนนะครับ พอฝากไว้แล้วก็พอแต่งงานเสร็จ เขาก็สงสัยเขาจะลืมนะครับ แล้วเขาก็ ไม่มาเอาน้องนะครับ <laughs> แล้วน้องก็อยู่ด้วยกันอีกนะครับ แล้วก็จะมีอีกคนนึง เขาอยากได้หญิงแว่นเขาก็จองหญิงแว่นไว้นะครับ บ้านนี้คือดีมากก็คือ น้องเขา เลี้ยงในห้องแอร์แล้วก็เลี้ยงดีมาก เพราะว่าตอนแรกเขาจะเอาพี่แว่นไป แล้วก็จะมีคู่น้องเขาอีกคนนึง เป็นสีดำ ตัวนั้น เขาบอกว่า ตอนแรกจองแว่นไว้แล้ว ก็เลยบอกว่า อยากได้ตัวสีดำได้ไหม เพราะว่ากลัวตัวสีขาวน่ะ มันจะเปื้อน มันจะต้องอาบน้ำบ่อยๆ
ก็เลยแว่นก็เลยไม่ได้ไปอีกแว่นนะงงเลยเป็นหยังคือบ่แว่นไปแว่นก็เป็นคนสวยอยู่ขาวสวยแว่นน่ะบ่ได้สกปรกปานนั้นนะ
แล้วทีนี้โอ ก็จะไปอยู่กับเสียสวนทุเรียนนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า ตอนนี้เขายังไม่สะดวกรับน้อง แล้วก็มีอีกหลายๆท่านที่ทักมานะครับว่าอยากได้โอไปเลี้ยง เพราะว่าโอโง่เฮงดีมาก ก็คือ มีถุงเท้าสี่ข้าง แล้วก็ หลังอาน ตอนเด็กก็ยังไม่รู้ว่าโอ้จะหลังอานนะครับทุกคน ยังไม่รู้เลยว่าโอ้จะหลังอาน เพราะว่าเราก็ไม่เคยเลี้ยงหมาหลังอาน แล้วก็ไม่รู้ว่าไม่ได้ไปได้กับคนข้างบ้านมานะครับ โอ้ตาตามาแล้วล่ะป๊าตาตามาแล้วโอ้ก็จะไปรับตาตาละ โอ้โหตาตามา เออตามาจริงๆด้วย ไปละ
แว่นน่ะลงบ่ได้อะป๊าป๊าแว่นสิไปจั่งใด